สวัสดีครับ ผมทองสุขมันตาทร วันนี้ จะนำคำถามต่างๆ ที่พิธีกรและมรรคนายกไปพบข้อสงสัยในภาคปฏิบัติ นำมาพูดคุยนำมาเฉลยในวันนี้ ถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อผู้ที่สนใจอื่นๆก็กรุณา กดไลค์และแชร์ให้ทราบ อย่างแพร่หลายต่อไปนะครับ คำถามข้อที่หนึ่ง ถ้าผู้ที่เราจะเอ่ยชื่อ ในงานต่างๆเนี่ยมีคำนำหน้าชื่อหลายอย่าง เช่นเป็นทางยศพันเอก มี ตำแหน่งทางวิชาการเป็นรองศาสตราจารย์สมมุตินะจะเอ่ยยังไงจะเรียงยังไง ตอบว่า ตำแหน่งทางวิชาการต้องมาก่อนพศรศนี่ต้องมาก่อน ตามด้วยยศ คือพันเอกในสมมุตินะ แล้วถ้ามีฐานันดรศักดิ์ก็ตามมาเป็นหม่อมราชวงศ์ ยกตัวอย่าง รองศาสตราจารย์พันเอก หม่อมราชวงศ์สมคิดกรณีผู้หญิงที่มี คำนำหน้าชื่อเป็นคุณหญิงคำว่าคุณหญิงจะต้องอยู่ติดกับชื่อเสมอ แล้วถ้ามีคำว่าด็อกเตอร์ล่ะ ที่ผมพูดไปข้างต้นนั้นเป็นเรื่องของทางราชการ เขียนไว้แต่คำว่าด็อกเตอร์นั้นทางราชการไม่ได้กำหนดไว้ ปรากฏในข้อบัญญัติของมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าด็อกเตอร์นั้นเอาไว้ ติดกับตำแหน่งทางวิชาการเช่นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ บางมหาวิทยาลัยบอกว่า ให้อยู่หลังยศเป็น พันเอก ด็อกเตอร์ ไม่ใช่ด็อกเตอร์พันเอก นะครับ คำถามข้อที่สอง พระเรียนจบปริญญาเอก เราจะเรียกว่า ด็อกเตอร์พระ หรือเอาคำว่าด็อกเตอร์ไปไว้ท้ายชื่อแบบเปรียญธรรม ตอบว่า เมื่อก่อนนิยมเอาคำว่าด็อกเตอร์ ไว้หน้าชื่อพระเช่นด็อกเตอร์พระมหาโอภาส ปัจจุบันนี้ มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งได้บัญญัติไว้ว่า ให้เอา คำว่าพศหรือรศหรือสเนี่ย ไปไว้ ข้างหลังชื่อ รวมถึงด็อกเตอร์ด้วยเนี่ย เหมือนวุฒิเปรียญธรรม ตัวอย่างเช่น พระศรีปริยัติคุณปทเก้าพศด็อกเตอร์ นะครับอยู่หลังชื่อนะครับในปัจจุบัน คำว่าปทเก้านั้นเป็นคำย่อที่น่าสังเกต ถ้าท่านใดจะอ่านเต็มว่าปริญญาธรรมเก้า อย่างนี้ ผิดนะครับ ย่อมาจากปริญญาธรรมเก้าประโยคต้องมีคำว่าประโยคตามหลังด้วย ยกเว้นจะอ่านว่าปทเก้าอันนี้ได้ จะอ่านว่าปริญญาธรรมเก้าไม่ได้ต้องพูดว่าปริญญาธรรมเก้าประโยค คำถามข้อที่สามถ้าอ่านชื่อแขกผิดต้องรีบขออภัยเลยไหม ถ้ารู้ทันทีก็ขออภัยทันที แต่ถ้าสักพักหนึ่งค่อยรู้ ก็หาทางเอ่ยชื่อเป็นครั้งที่สองครั้งที่สาม เช่นเชิญนายคมเดช เรียกเป็นนายสมเดช นายคมเดชกำลังเดินมาหรือว่ากำลังขึ้นไปทอดผ้าหาทางเอ่ยชื่อนายคมเดชครั้งที่สอง ครับนายคมเดช คานละออง กำลังทอดผ้าบังสุกุล เพื่อจะได้การันตีว่าเราไม่ได้พูดผิด ตลอดเวลา อย่าไปขออภัยย้อนหลังนะครับ ทำเฉยไว้นี่ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ในการปฏิบัติหน้าที่พิธีกร คำถามข้อที่สี่ เคยใช้คำว่ามหาบังสุกุลไตรเปิดไตรปิด แล้วพอมาฟังอาจารย์พอมาอ่านหนังสือ บอกไม่ให้ใช้ แล้วจะทำยังไงล่ะครับเคยใช้มาในท้องถิ่นนั้น ขอเรียนว่าเรื่องนี้ต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มิใช่สังคมแห่งการเลียนแบบ คำว่ามหาบังสุกุลนั้นเป็นคำที่ พิธีกรคนหนึ่ง โนเนมด้วย คิดขึ้นมานึกว่ามันเท่มีคำว่ามหานำหน้า ปรากฏว่าคนก็นิยมว่ามันเท่ ใช้กันมา มากมายเลย ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วคำนี้ไม่มีในพจนานุกรม และ ในหนังสือศิลปะการเป็นพิธีกรเล่มนี้พระเทพสิทธิมุนี ท่านเขียนไว้ ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ จึงไม่สมควรใช้คำว่ามหาบังสุกุล นะครับ การจัดงานต้องมีการประชุมกัน ในการประชุมนั้นพยายามพูดว่าผมจะพยายามปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด แม้แต่คำพูดเมื่อก่อนผมเคยใช้คำว่ามหาบังสุกุล ต่อไปก็จะใช้เพียงว่าบังสุกุลเพราะมหาบังสุกุลไม่มีใน พจนานุกรม ถ้าที่ประชุมแย้งก็เปิดหนังสือให้เขาดู มีที่ไปที่มา และในวันงานจริงนี่ ต้องมีเวลาแหละครับสักหนึ่งนาทีสองนาทีพูดขึ้นเลยก่อนเกริ่นนำเข้าสู่พิธีการ งานวันนี้เป็นงานที่สำคัญ ท่านผู้วายชนเป็นผู้มีเกียรติยิ่ง การปฏิบัติหน้าที่ของพิธีกรวันนี้ผมและคณะจะพยายามปฏิบัติหน้าที่ ให้ถูกต้องตามแบบแผนประเพณีวัฒนธรรมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยเฉพาะในเรื่องการใช้ภาษา คำว่ามหาบังสุกุลไตรเปิดไตรปิดไม่มี เป็นคำที่ใช้ผิดกันมานาน เพื่อให้เป็นความถูกต้องเป็นการให้เกียรติ กับผู้วายชน จะใช้คำว่าบังสุกุลทุกครั้งพูดอย่างนี้ครับงานที่สองงานที่สามงานที่สี่ท่านก็พูด กลายเป็นว่าเป็นการให้ความรู้แก่สังคม เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้แล้วต่อไปท่านเขาก็ยอมรับเองนะครับ อย่าไปน้อยใจอย่าไปท้อใจ คำถามข้อที่ห้า ประธานเรียกใครต่อใครมาถ่ายรูปมากมายกินเวลากิจกรรมอื่นไป สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จะประกาศให้ประธานลงจากเวทีได้ไหมไม่สมควรครับ ควรให้ผู้กำกับเวทีซึ่งเป็นผู้ช่วยเราเข้าไปกระซิบ ขณะที่เตรียมจะถ่ายรูปบอกพอแล้วพอแล้ว หรือถ้าจะประกาศก็ให้ประกาศ แบบสุภาพว่าต่อไปนี้เป็นการถ่ายภาพเป็นชุดสุดท้ายเขาจะเป็นชุดสุดท้ายหรือไม่สุดท้ายก็ตามแต่เราประกาศว่าชุดสุดท้ายเพื่อให้เขา ได้ตระหนักว่าหมดเวลาแล้วเหมือนกับพิธีรดน้ำพุทธมนต์ประสาทพรงานมงคลสมรสแบบวัฒนธรรมไทย คนที่จะไปรดน้ำพุทธมนต์เนี่ยมากยาวเป็น ถ้ากินเวลากิจกรรมอื่นนะ ก็สมควรจะมีการตัดตอน โดยพูดว่าท่านผอ.สวัย คานละอองและคณะ ห้าท่าน จะเป็นผู้รดน้ำพุทธมนต์เป็นท่านสุดท้าย พูดอย่างนี้คนที่กำลังจะลุกมาเข้าแถวก็น่าจะรู้ว่า ก็น่าจะรู้ว่า หมดเวลาแล้วนะครับ นี่คือศิลปะ คำถามข้อที่หกประธาน กำลังจะกรวดน้ำปรากฏว่าที่กรวดน้ำไม่มีน้ำเลย จะโวยวายจะบอกเจ้าภาพ ให้ไปหาน้ำมา หรืออย่างไร เรื่องนี้ ให้ท่านประธานเนี่ยช่วยเหลือตัวเองด้วยการ ทำทีเป็นกรวดน้ำโดยใช้มือซ้ายบังไว้อย่าให้ใครรู้ว่าไม่มีน้ำการกรวดน้ำแห้งเป็นวิธีการอย่างหนึ่งของการกรวดน้ำเหมือนกันสำคัญที่การตั้งใจอุทิศเจาะจง นะครับ ถ้าวันหลังมีคนถามว่ามีน้ำจริงหรือไม่ ก็ค่อยบอกเขาเพื่อการปรับปรุง การช่วยเหลือของการช่วยตัวเองของท่านประธานนั้น จะทำให้งาน ไม่เสียบรรยากาศเช่นไปจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจ้าภาพไม่ได้เตรียมการเอาสำลีชุบยาหม่องพันปลายธูปปลายเทียนไว้เลย เราก็ดูทิศทางลม นะดูทิศทางลมซะก่อนแล้วก็ ใช้ น้ำตาเทียนหยดลง ที่เทียนธูป แล้วค่อยจุดจะติดไวขึ้นง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการช่วยเหลือตัวเองของคนเป็นประธาน คำถามข้อที่เจ็ด การอ่านราชทินานาม ของพระสมณศักดิ์ มีหลักการอย่างไร ทางลัดก็คือถามลูกศิษย์ท่าน ถ้า จำเป็นก็ต้องถามที่ตัวท่าน ถ้าหาข้อมูลไม่ได้ ท่านก็บอกว่าสบายสบายโยมยังไงก็ได้ ให้ใช้หลัก ความนิยมที่ผมเรียกว่าครึ่งไทยครึ่งสมาธิ เช่นอย่างไร พระโสพลปริยัติกิจโสพลเราอ่านเป็นแบบไทยไม่อ่านว่าโสภณะ ปริยัติกิจเราอ่านแบบสมาธิมีคำว่าติอยู่โสพลปริยัติกิจ พระปทุมญาณมุนี ประทุมเราอ่านเป็นไทยเราไม่อ่านว่าปทุมะ ญาณมุนีเราอ่านเป็นคำสมาธิเสียงมีเสียงอะ อยู่ที่นอนเนน แต่ถ้ามีสระกำกับในราชทินานามของท่านนั้นจะสบายเช่นพระปัญญาวชิราภรณ์ พระเมธีวชิโรดมอันนี้สบาย ยกเว้นการอ่าน สัญญาบัตรในวันฉลองสมณศักดิ์หรือวันต้อนรับ สัญญาบัตรพัดยศ ซึ่งให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ว่านายอำเภอมาอ่าน ตรงนี้เราจะเรียนท่านว่าอ่านยังไง ผู้ใหญ่อ่านผิดขอโทษพิธีกรนะครับ ต้องหาข้อมูลนะครับต้องอ่านให้ถูกต้องที่สุด ถ้าหาข้อมูลไม่ได้จริงๆถามผมครับ จะวิเคราะห์แล้วช่วยเหลือท่าน นี่คือข้อดีของการซื้อหนังสือจากอาจารย์ทองสุข มีไลน์ติดต่อกันแล้ว มีข้อสงสัยประการใดในภาคสนาม ไลน์มาถามได้เลย การซื้อหนังสือจากอาจารย์ท่านอื่นอาจจะติดต่อไม่ได้ ของผมจะให้ไลน์ไว้ทุกครั้งเวลา มี YouTube มีคลิปนี่นะครับ คำถามข้อที่แปด ผู้วายชน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มีอักษรย่อกำกับท้ายชื่อเช่น จม จช เราจะอ่านย่อหรืออ่านเต็ม แนะนำให้อ่านเต็มครับ อ่านย่อใครก็อ่านได้ แต่อ่านเต็มเนี่ยเป็นมืออาชีพ หลักการง่ายๆบอใบไม้ย่อมาจากเบญจมาภรณ์ จอจานย่อมาจากจัตุรถาภรณ์ ตอเต่าย่อมาจากตริตาภรณ์ ทอทหารย่อมาจากทวีติยาภรณ์ ปอปลาย่อมาจากประธมาภรณ์ แล้วเราก็เอาช่างเผือกมงกุฎไทยมาต่อท้าย เช่น จอม ก็ จัตุรถาภรณ์มงกุฎไทย ไม่ใช่จตุนะเป็นจัตุนึกถึงอำเภอจัตุรัส จัตุรถาภรณ์มงกุฎไทย จอชอก็จัตุรถาภรณ์ช้างเผือก ตมตริตาภรณ์มงกุฎไทยอย่าอ่านเป็นตรินะครับให้อ่านเป็นตริตาภรณ์มงกุฎไทย ทีนี้ ในระดับสายสะพายสายที่สาม ก็จะมีอักษรย่ออยู่สามตัว มวม ไม่อ่านว่ามงกุฎไทยแล้ว ให้อ่านว่ามหาวชิระมงกุฎไม่มีคำว่าไทย เอาใหม่นะมวม มหาวชิระมงกุฎมปช นี่สายสะพายสายที่สี่มปชอ่านว่า มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก ถ้าท่านอ่าน ได้อ่านถูกแม้ว่าท่านไม่ใช่เป็นข้าราชการ แต่ท่านก็รอบรู้ในมิติของทางราชการ ซึ่งจะสง่างามมากในหนังสือเล่มนี้ก็มีนะครับคำเต็มนะ คำเต็มอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ คำถามข้อที่เก้าเบาๆสมศรีเปลี่ยนชื่อเป็นปทุมรัตนา หลังจากที่แม่ตายแล้วเวลาจะบริจาค จะเขียนชื่อเดิมหรือเขียนชื่อใหม่เป็นปทุมรัตนา แม่ถึงจะได้รับส่วนบุญค่า หนูอย่าคิดมากสำคัญที่เจตนา แต่ผมแนะนำให้เขียนชื่อใหม่ปทุมรัตนานั่นแหละ เพราะ ทางฝ่ายวัดทางฝ่ายลงทะเบียนหรือผู้ผู้ประกาศเขาจะได้ ทราบว่านี่เป็นซองของใครเพราะชื่อบุญศรีคุณไม่ได้ใช้มานานแล้ว คำถามข้อที่สิบ พระบางรูปมีตำแหน่งมากเช่นเป็นเจ้าวาดเจ้าคณะอำเภอเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด เป็นผอ.โรงเรียนปริยัติธรรม เวลานิมนต์ขึ้นแสดงธรรมเราจะเอ่ยตำแหน่งทั้งหมดไหม การจัดพิธีการผมว่าต้องการประหยัดเวลานะ อย่าฟุ่มเฟือยเรื่องคำต่างๆ พระที่เป็นเจ้าคณะอำเภอต้องเป็นเจ้าอาวาสอยู่แล้วล่ะไม่ต้องไปเอ่ยเจ้าอาวาสให้เอ่ยเฉพาะเจ้าคณะอำเภอก็พอ ถ้าจะแถมมาก็แถมได้อีกหนึ่งตำแหน่ง เช่นเป็นกรรมการที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด สองอย่างนี้พอแล้วนะครับ จะเสียเวลามาก คำถามข้อสิบเอ็ด การคำนับครั้งเดียวตรงกลาง หลังจากประธานจุดธูปเทียนและกราบแล้วเนี่ย ยังใช้อยู่หรือไม่ เพราะผู้ถามเคยไปเห็นทหารบางคน ยังคำนับสองครั้งอยู่ ตอบว่า เรื่องคำนับครั้งเดียวตรงกลาง ยังใช้อยู่ครับ ที่ท่านไปเห็นทหารคำนับสองครั้ง นั้นก็ปกติครับเพราะทหารทำอย่างนั้นมาก่อนนานแล้ว เมื่อทางคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกำหนดเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทางทหารเขาก็ ไม่นำไปใช้ และทราบว่าออกระเบียบเป็นการภายในให้ปฏิบัติ โดยคำนับสองครั้งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการที่เห็นทหารคำนับสองครั้งหรือตำรวจคำนับสองครั้ง แบบเดิม ถือว่า ทหารตำรวจนั้นได้ปฏิบัติตามระเบียบของหน่วยงานนะครับ คำถามข้อที่สิบสอง คำว่าทรงสมณศักดิ์ใช้ได้เหรอ คำว่าทรงเป็นราชาศัพท์พระไม่ใช่มีสิทธิ์ที่จะใช้ราชาศัพท์ ตอบใช้ได้ครับ ทรงตรงนี้ไม่ได้เป็นราชาศัพท์ มีความหมายว่ามี เช่นทรงพระปาติโมกข์ หมายถึงสวดพระปาติโมกข์ได้ จะไม่ใช้ก็ได้ใช้ว่าพระสมณศักดิ์เฉยๆก็ได้นะหรือว่าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ก็ได้ ข้อสิบสาม คำว่าพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา หมายถึงอย่างไร มีบางงานเท่านั้นนะครับที่ใช้สำนวนนี้ว่าพระสงฆ์ทั้งนั้นเนี่ยเช่นงานไหน งานที่มีพระสงฆ์มามากๆเช่น พิธีทรงตั้งประเรียนธรรมสามประโยค มีพระมารับพัดยศ มากมาย แต่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์มีอยู่เก้าหรือสิบรูปบนอาสน์สงฆ์ หลังจากเจริญพุทธมนต์เสร็จฉันเพลเสร็จจะมีการอนุโมทนาหรือให้พรเนี่ย พระสงฆ์ทั้งศาลาการประเรียน จะต้องให้พรพร้อมกัน ตรงนี้แหละจึงเรียกว่าพระสงฆ์ทั้งนั้น ก็แปลว่าพระสงฆ์ทั้งหมดนั่นแหละแต่เป็นสำนวนว่าพระสงฆ์ทั้งนั้นอย่าไปเขียนว่าพระสงฆ์ทั้งสิ้นนะครับไม่นิยมนะครับ มีเป็นบางงานนะครับคำนี้ครับ คำถามข้อที่สิบสี่ วิทยากรเกินเวลามามาก เราสมควรจะชูป้ายหมดเวลาให้ท่านเห็นไหม ไม่สมควรครับ ถือว่าเป็นการเสียมารยาท ควรจะหาวิธีการอย่างอื่นที่แสดงว่า ท่านเกินเวลา เช่น ไปยืนที่แท่นพูด ทำทีเป็นเตรียมพร้อมจะขอบคุณ ขยับไมค์บ้าง หันหน้าไปทางท่านบ้าง แล้วก็พอเวลาท่านจะกำลังจะจบก็พยักหน้า เพื่อให้ท่านจบจริงๆ บางคนจะจบแล้วไม่จบนะครับ วิทยากรเนี่ย การชูป้ายว่าหมดเวลาแล้วเนี่ย ใช้ได้เฉพาะกรณีกันเอง กันเองจริงๆ ผมได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรในหน่วยงาน ที่ถือว่าไม่ใช่เป็นกันเอง แต่มีคนชูป้ายให้ผมว่าเหลือเวลาสิบนาที ก็ผมยังไม่หมดเวลาแต่ชูป้ายเตือนผมว่าเหลือเวลาสิบนาที มันเหมือนกับว่าผมเนี่ย เป็นคนเคยเกินเวลาหรือยังไง หรือว่าดูถูกผมว่า เป็นคนไม่ตรงเวลาหรือยังไง ไม่ดีนะครับ เสียมารยาทมาก นิสัย อย่างหนึ่ง ของผู้เชิญวิทยากร หรือเจ้าภาพ เกี่ยวกับการเชิญวิทยากรมันจะต้องมีอะไรมากมายที่ควรศึกษาควรปฏิบัติ ผมมีหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งเรียกว่าศิลปะการต้อนรับ ไม่ใช่เฉพาะต้อนรับวิทยากร ต้อนรับแขกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเคยไปบรรยายอบรมที่วังน้ำเขียว เป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งเลยนะครับ คำถามข้อสุดท้ายข้อที่สิบห้า การปการป้องกันไม่ให้ประธานอ่านชื่อแขกผิด จะทำอย่างไร ก็เขียนตัวอักษรใหญ่ชัดเจน เพราะถ้าเราเขียนไม่ชัดเจน อำไพกับรำไพนี่จะปนกันเลยนะ จะเป็นชื่อเดียวกันเลย และให้วงเล็บชื่อยาก เช่น รัชตะหรือรัชชต วงเล็บให้ท่านอ่านให้ถูก พอพานชอช้างรอเรือ อ่านว่าพจน์หรือพัชระ ถ้าไม่วงเล็บท่านจะไปอ่านว่าพระชร ฉายาพระ เขมรโต ต้องวงเล็บให้ท่านอ่านว่าเขมรโต ไม่งั้นท่านจะอ่านว่าเขมรโต ชวนะปัญโยจะอ่านว่าชวนปัญโย นายกรัฐมนตรีคนหนึ่งของประเทศไทย ไปถวายผ้าป่า คำลงท้ายว่าหิตายะสุขายะ ลูกน้องเขียนเป็นบาลีให้ บาลีไม่มีสระอะ ท่านก็ไปอ่านว่าปฏิคันหาตุอัมหากังทีกรตังหิตายสุขาย ตายก็ตายจริงๆ ขายก็ขายจริงๆ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านไปนมัสการ พระมหาเถระซึ่งเป็นเจ้าคณะหน เป็นเจ้าคณะหนตะวันออก ท่านนมัสการว่าขอกราบนมัสการเจ้าคณะหัวหน้าตะวันออก เขาเขียนหนมาให้ท่านอ่านว่าหัวหน้า อย่างไรก็ตาม ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้ทุกเรื่องหรอกครับ ผู้ที่จะเตรียมการให้หัวหน้าให้ผู้ใหญ่สง่างามก็คือลูกน้องก็คือพิธีกรนี่แหละครับ ผมขออภัยท่านที่ฟังผมมาหลายครั้ง จะขอแนะนำสำหรับท่านที่ฟังเป็นครั้งแรก หนังสือที่ผมเขียนอยู่ในขณะนี้มีอยู่ห้าเล่ม เล่มแรกศิลปะการพูดและการเป็นพิธีกร หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคัมภีร์พิธีกรห้ามิติ ซึ่งคนที่จะเป็นพิธีกรนั้น จะเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งคงไม่พอ เก่งเรื่องศาสนา แต่ขาดตัวบกพร่องเรื่องภาษาไทย หรือว่าไม่รู้หลักของราชการ อ่านอักษรย่อเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็ไม่ถูก อย่างเนี้ยไม่ครบห้ามิติ คือมิติการพูดการใช้ภาษา มิติด้านศาสนพิธี มิติด้านธรรมเนียมสำนักพระราชวัง มิติด้านประเพณีวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็น มีทั้งนั้นแหละครับ ตัดลูกนิมิต กฐินพระราชทาน พุทธาภิเษก ประเพณีวัฒนธรรม เอามาไว้ และวิถีทางราชการ ซึ่งพิธีกรบางคนไม่ทราบนะ คำบางคำที่พูดขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ราชการ เช่นคำว่าคุณนายเนี่ย มาพูดเป็นทางการไม่ได้ ไม่มีในแบบของทางราชการ หนังสือเล่มนี้จึงเป็นคัมภีร์พิธีกรห้ามิติ และเป็นที่นิยมมากครับ เล่มที่สองคือหกร้อยคำถาม หกร้อยคำถามพิธีกรพิธีการ เอาคำถามที่ได้ไปบรรยายมาจากเวทีต่างๆทั่วประเทศนี่ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย ครั้ง เอามาถาม แล้วมาตอบเป็นตัวอักษร เพราะว่าถ้าทิ้งไว้มันก็จะหายไป บางคำถามเป็นคำถามภาคสนามที่เป็นหลักวิชาการก็ตอบได้ง่าย บางคำถามเป็นคำถามเฉพาะท้องถิ่น ก็ตอบไปตามความนิยมของท้องถิ่น บางคำถามเป็นคำถามรองภูมิก็ตอบไป ซึ่งหลากหลายมากครับ หกร้อย คำถามที่ยกมาวันนี้นี่ เมื่อกี้นี่ สิบห้า คำถามเอง ถ้า หกร้อย คำถามจะขนาดไหน อยู่ในเล่มนี้นะครับ เล่มต่อไปรวมที่เด็ดเกร็ดการพูด อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ใช้วาทศิลป์ การขึ้นเวทีแล้วจะทำไม้ทำมืออย่างไร จะพูดให้คน ไม่หลับได้อย่างไร จะมีวิธีการ เริ่มต้นแต่เตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดีท่าทีให้สง่า ไปเรื่อยๆ สิบสาม ขั้นตอน แล้วก็มีภาพประกอบในการฝึกพูด เพื่อให้เกิดความชำนาญ นะครับ อันนี้ก็นึกถึง ภาพอาจารย์ทองสุขบนเวที แสดงอาการพูดอย่างไร เหมือนเป็นการถอดเทปจากการบรรยายแต่ละครั้งมานะครับ เรียกว่ารวมที่เด็ดเกร็ดการพูด เล่มต่อไปคือรวมมุก การพูดไม่ให้คนหลับ การพูด ให้คนได้หัวเราะบ้างนี่ ก็ต้องมีมุกมากๆ มุกมากๆไปหามาจากไหน ผมก็รวม มุกต่างๆ ไว้ในเล่มนี้ประมาณสามร้อยมุก เป็นมุกที่ ไม่หยาบคาย ไม่ใช่ว่าเรื่องหยาบเท่านั้นที่จะให้คนหัวเราะได้ ไม่ใช่ ก็ เอาไปประกอบ การพูดคุย การเล่าเรื่องตลก หรือว่า แทรกบรรยากาศ การจัดพิธีการหรือการประชุมที่ซีเรียสซีเรียสได้อย่างดีเลยครับ ชื่อว่ารวมมุก เล่มสุดท้าย รวมภาษิตข้อคิดคำคม เล่มนี้ปรับปรุงใหม่เมื่อ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เอง เมื่อก่อนมี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หน้า ไม่มีคำกลอนในงานศพ พอมาปรับปรุงใหม่ เพิ่มคำกลอนในงานศพ เข้าไป อีก สิบเอ็ด หน้า นอกจากคำกลอนในงานศพแล้วในเล่มนี้ก็สารพัดครับ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ มีตั้งแต่คำคม ภาษิตหลังรถสิบล้อ มีพุทธภาษิตซึ่ง ชาวพุทธเวลา พูดเวลาเอ่ยถึง มักจะพูดผิดเอ่ยผิด ก็บอกคำอ่านไว้ด้วยในเล่มนี้ คำกลอนต่างๆในวันแต่งงาน อวยพรวันแต่งงานให้ยังอวยพรคนแต่งงานสองครั้งก็ยังมีเลย วันเกิดขึ้นบ้านใหม่ คติสอนใจ กตัญญูรู้คุณ สารพัดนะครับ รวมแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หน้านะครับ นี่คือ รวมภาษิตข้อคิดคำคม ขอขอบคุณท่านที่ติดตามมาถึงขั้นนี้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ